จุดเริ่มต้นของสารอินทรีย์สกัด S-Class องค์การนาซาของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ส่งนักบินอวกาศไปประจำการยังสถานีอวกาศ เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งจะต้องอยู่ประจำการหลายสัปดาห์ จึงจำเป็นที่จะต้องทำอาหารสำเร็จรูปที่มีธาตุอาหารครบถ้วนให้กับนักบินอวกาศอย่างเพียงพอ คนที่อยู่บนสถานีอวกาศไม่สามารถที่จะทานอาหารเหมือนกับคนที่อยู่บนพื้นโลก ทั้งนี้รูปแบบอาหารจึงมีสารอาหารที่มีความเข้มข้นสูง จากอาหารให้กับนักบินอวกาศ ได้พัฒนามาเป็นอาหารให้กับพืช เพราะพืช ผัก ผลไม้ มีความสำคัญในการดำรงชีพ จึงต้องปลอดสารพิษ ไร้สารพิษ รสชาติต้องหวาน หอม กรอบ อร่อย บริษัทเจสันวินเทอร์ประเทศไทยได้โนว์ฮาวในการผลิตสารอินทรีย์สกัดดังกล่าว เพื่อใช้แทนปุ๋ยเคมี จากผลงานในรอบ 20 ปี เมื่อพืชผักผลไม้ใส่สารอินทรีย์สกัด S-Class จะโตเร็ว มีรสชาติหวาน หอม กรอบอร่อย และปลอดสารพิษ ไปประกวดได้รางวัลที่ 1 มากมาย จุดเด่นของสารอินทรีย์สกัด S-Class 1. มีธาตุอาหาร 16 ธาตุตามที่ต้นไม้ต้องการ 2. มีกรดอะมิโน หรือโมเลกุลย่อยของโปรตีน 18 ชนิด 3. มีสารสกัดน้ำส้มควันไม้ไล่แมลง 4. มีสารสกัดฆ่าเชื้อรา จึงเป็นความจำเป็นของบริษัท ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวไทยให้มากที่สุด เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน